ที่ประเทศไทยนี่ที่ทอนี่หมู่บ้านห้วยห้อมที่เดียว ถ้าพูดถึงขนแกะนี่มันจะเบาแล้วก็อุ่นกว่า ตอนนี้ก็จะมีหมวกผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่กระเป๋าตุ๊กตาค่ะ เป็นงานที่ละเอียดค่ะ ต้องใจเย็นๆอ่ะ มันใจร้อนไม่ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากผ้าทอขนแกะที่นี่ด้วยค่ะ ชื่อมะลิวัลย์ นรกไพรค่ะ อายุ 50 ปี อยู่ที่หมู่บ้านห้วยห้อม กลุ่มผ้าทอขนแกะบ้านห้วยห้อม ถ้าพูดถึงผ้าทอขนแกะนี่ค่ะ เมื่อก่อนมีอาจารย์มิชชันนารีเข้ามา ตอนแรกก็มาเผยแพร่ศาสนา หลังจากนั้นคุณพ่อพี่มะลิวัลย์ก็บอกว่าอย่าให้ชุมชนมีรายได้ เราต้องทำยังไง อาจารย์มิชชันนารีก็เอาแกะมาให้ 5 ตัว ชาวบ้านที่ห้วยห้อมก็เลี้ยง อาจารย์มิชชันนารีก็มาสอนเกี่ยวกับหวีขนแกะ แล้วก็มายีมาทำความสะอาด อาจารย์มิชชันนารีเอาไปถวายพระราชินีกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็ 2514 ก็ในหลวงกับพระราชินีก็เสด็จมาที่หมู่บ้านห้วยห้อม แล้วก็มาดูผ้าทอขนแกะ 2519 ก็มีในหลวงกับพระราชินีเข้ามาอีกรอบนึง แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่โครงการหลวงก็มาดูแลที่หมู่บ้านห้วยห้อม พระราชินีก็เอาเงิน 10,000 บาทเป็นกองทุน แล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่ม ปัจจุบันนี้ก็จะมี 60 คน ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนี่จะมีแต่ผ้าปูโต๊ะผ้าปูเตียง ตอนนี้ก็จะมีหมวก มีผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่แปรรูปเป็นกระเป๋า แปรรูปเป็นตุ๊กตาค่ะ ก็ถ้าพูดถึงยากก็มันจะยากเหมือนกันค่ะ มันเป็นงานที่ละเอียดค่ะ มันงานที่เราต้องใจเย็นๆอ่ะ มันใจร้อนไม่ได้ค่ะ ที่ประเทศไทยนี่ก็จะมีที่ทอนี่หมู่บ้านห้วยห้อมที่เดียวค่ะ ถ้าพูดถึงขนแกะนี่มันจะเบาแล้วก็อุ่นกว่า เหมาะสำหรับกับเมืองหนาวค่ะ บางคนไปเที่ยวเมืองนอกอ่ะ ถ้าแม่ฮ่องสอนก็มีที่ศูนย์ศิลปาชีพแม่ฮ่องสอน ถ้าเชียงใหม่ก็จะมีศูนย์ศิลปาชีพเชียงใหม่ กรุงเทพก็จะมีงานเมืองทอง ถ้าโครงการหลวงก็จะเอาไปขายที่พารากอน แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่แบบเคยซื้อแล้วอ่ะเขาก็จะซื้อมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาใช้แล้วดีอุ่น ที่กรุงเทพก็มีคนซื้อใช้ห้องแอร์ ก็อยากจะฝากผ้าทอขนแกะที่นี่ด้วยค่ะ